เคยไหมที่รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมอง แม้ว่ารอบตัวจะว่างเปล่า เรื่องเล่านี้ไม่ได้มาจากฮอลลีวูดแต่มันหลอกหลอนผู้คนในฟิลิปปินส์มานานแสนนาน ฟังให้ดีนะ เพราะถ้าเจอเธอในหมอก อย่าทัก อย่าเข้าใกล้ วิ่งเท่านั้น พวกเขาเรียกเธอว่าสุภาพสตรีสีขาว แต่เบื้องหลังผ้าคลุมสีขาวนั้น มีความเศร้า ความลับ และอันตรายซ่อนอยู่ นามของเธอคือมาเรีย หญิงงามแห่งหมู่บ้าน ใครๆก็รักเธอ เพราะเธอมีน้ำใจช่วยเหลือทุกคน แต่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง มาเรียจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และเมื่อแสงจันทร์สาดส่อง ใบหน้าของเธอก็จะเปลี่ยนไป ความสวยงามกลายเป็นความน่าสะพรึงกลัว เธอสวมชุดขาว ล่องลอยในสายหมอก ตามหาเหยื่อ ผู้ที่กล้าเห็นความลับของเธอ คืนหนึ่งอลิโอ หนุ่มคะนองเกิดอยากลองดี เขาคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องผีหลอกเด็ก จนกระทั่งเขาได้เห็นเธอ ยืนอยู่กลางหมอก ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาว่างเปล่า อลิโอเรียกชื่อเธอ และมาเรียหันมา ในดวงตาคู่นั้นไม่มีความเป็นมนุษย์เหลืออยู่ มีเพียงความมืดมิด และรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว อลิโอวิ่งสุดชีวิต แต่หมอกหนาทึบกลับกลืนกินเขา และไม่มีใครเคยเห็นเขาอีกเลย เรื่องนี้สอนอะไรเรา บางครั้ง ความอยากรู้อยากเห็นก็ฆ่าเราได้ อย่าท้าทายสิ่งที่เราไม่เข้าใจ เพราะมันอาจจะสายเกินไป